สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับเช่นเดิมเลยนะวันนี้นะครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เนาะ ก็โอ้โหมีรถกระบะเข้ามามากมายเลยนะครับจากคลิปก่อนๆที่เคยถ่ายไปนะตอนนี้บริษัท นำรถเข้ามาเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo นะครับทั้งแคปทั้ง4ประตูนะครับทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับหรือจะเป็นHilux Vigo นะครับ Vigo Champ 4ประตูนะครับ คันนี้นะก็ยังว่างอยู่นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับรถรุ่นไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับวันนี้เนสเพชรยนต์ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาเก็บภาพเก็บคลิปเอารถมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับกับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะ นี่นะครับ คันที่เคยถ่ายไปแล้วก็ยังมีอยู่นะครับ บางคันก็ยังว่างบางคันก็ติดจองกันไปนะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถรุ่นไหนนะครับ ก็ลองทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือจะโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับนี่บริษัทเราโครงสร้างใหญ่โตนะครับเปิดมานานกว่า 22 ปีนะครับไว้วางใจได้แน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับเราตรวจสอบประวัติมาหมดแล้วนะครับก่อนจะนำรถเข้ามา ตั้งขายให้ท่านผู้ชมนะครับ เอามาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับหรือจะมาตั้งขายนะครับรีวิวให้ดูรถทุกคันตรวจสอบประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้หมดเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับใครซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ มีแต่รถสวยๆรถดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันและได้เลือกใช้กันนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมานะครับ เพราะว่าบริษัทเรานะครับมีไฟแนนซ์หลักๆนะครับที่เมืองไทยมีหมดนะครับ คือสามารถประสานงานได้เลยลูกค้าเป็นชาวสวนชาวไร่นะครับขายอาหารขายค้าขายทั่วไปอะไรก็ได้หมดนะครับมีรถพร้อมใช้งานให้มากมายเลยนะครับ นี่นะครับมีรถสวยๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปตอนเดียวนะครับเราก็มีนะตอนเดียวคันนี้เป็น 2.8 นะครับ ปี 18 ราคา 435 นะครับราคา 425 ปรับใหม่นะครับ ก็เป็นรถกระบะตอนเดียวพร้อมใช้งานหน้าใหม่นะครับหน้าหล่อๆเลยนะ รถสวยๆนะครับคันนี้ก็เป็น4ประตูนะครับ เป็นตัว 2.5G 2.4G นะครับเป็นตัว 2.4G 4 ประตูนะครับปี 2017 ราคา 599 เท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากนะครับดูเส้นแสงสีของเขานะว่า ตัวรถนะครับสภาพเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับนี่รถ สวยมากนะครับเป็นตัว Prerunner ด้วยนะเป็นตัว G นะครับตัวท็อป มีแคลรี่บอยพร้อมใช้งานให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปต่อยอดธุรกิจอะไรก็ได้เลยสบายๆเลยนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ 2.4G นะครับสบายเลยนะสวยๆนะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังนะครับนี่ข้างในสะอาดนะครับสำหรับตัวนี้นะรถก็เพิ่งเข้ามานะมีการจัดลงจัดเรียงอะไรกันใหม่นะครับบางทีเราก็ เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.4G เป็นตัวท็อปเลยนะครับตัว 2.4G จะไม่มีแค่อย่างเดียวนะคือแค่ไม่มี cruise control นะครับ มันจะมีในตัว 2.8 ขึ้นไปนะครับเนี่ยเลขไมล์แท้เลยนะครับ 118,000 กิโลนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีแค่ cruise control มันจะมีในตัว 2.8G ที่ผมเคยถ่ายไปมันจะมีในตัวสีดำนะครับ ใช่อันนี้ก็เป็นตัวเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับนี่ตัวเบาะใหม่ๆสวยๆเลยนะครับแผงประตูเนียนๆนะครับ นี่นะครับใครสนใจนะติดต่อได้เลยมีแอร์หลังด้วยนะนี่นะครับ 2.4G ปี 17 นะครับ 599 นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับคันนี้นะต้องบอกเลยว่ารถสวยมากนะครับ ใครหาอยู่พลาดไม่ได้นะครับ 2.4G Prerunner นะครับปี 2017 นะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับรถกระบะ4ประตูนะครับใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งนะ นี่นะครับคันถัดมานะครับราคา 440,000 เองนะคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับเป็นตัว 2.4J นะ เป็น 2.4J นะครับเป็นรถกระบะ Smart Cab นะครับตัวเตี้ยนะคันนี้นะครับ ก็หล่อๆเลยนะครับมีโลมงล้อแม็กอะไรให้เรียบร้อยนะครับดิสเบรกคู่หน้ายางติดรถเป็น Dunlop นะครับชุดกันชนแนบสนิทนะครับกระจกมองข้างไฟฟ้าครอบโครเมียมมีคิ้วกันสาดมีฟิล์มนะครับ ของที่ต้องมีทุกอย่างคันนี้มีให้หมดแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับเนี่ยรถเดิมๆนะครับ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆสวยๆนะครับคันนี้ก็ ลูกค้าหลายท่านหาเยอะนะครับสำหรับตัวที่เป็น Smart Cab cab เปิดได้นะครับแต่เป็นตัวเตี้ยนะราคาเบาๆนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 7-8 พันเท่านั้นเองนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับนี่สวยๆนะครับ นี่นะกระจกไฟฟ้าออโต้คนขับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าคันนี้เลขไมล์ 150,000 กิโลนะครับ นี่เลขไมล์ 150,000 กิโลแท้ๆเลยคันนี้มีพรมกระดุมเข้ารูปมาให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอนะครับตรงรุ่นเลยนะครับ นี่ตัวแอร์เป็น manual นะครับเกียร์ manual นะครับ5 speed นะตัวนี้นะมีโหมด Eco และ Power Mode ให้นะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็น cab เปิดได้นะครับตัวนี้นะ ตัว cab เปิดได้ก็สะดวกนะบางทีเราขนของอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันเปียกฝนนะครับเราก็ใส่ไว้ข้างหลัง cab เพราะ cab มันเปิดได้อยู่แล้วนะครับมีพรมกระดุมเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ ซอก cab นะครับดูได้เลยนะครับเดิมนะครับดูนะฮะ mark ซีลทางมะพร้าวอะไรเม็ดอาร์คมีให้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้นะ ใครสนใจนะรีบติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ 0626407776 นะครับเนี่ย รถเราทุกคันนะครับผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นบริษัทขายรถยนต์มือสองนะครับใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับเปิดมา 22 ปีแล้วนะปีนี้เนาะ นะครับผมก็เป็นเซลล์อยู่นี่มา ประมาณ ปีเศษๆได้แล้วนะครับ มาทำตอนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับ นี่คันนี้ก็เป็นหน้าหล่อนะครับ เป็นหน้าหล่อเลยคันนี้เป็นตัว 2.4e นะครับ รู้สึกคันนี้จะเป็นปี 18 นะ เพราะว่าหน้าเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ คันนี้เป็นปี 2018 นะครับ ราคา 539,000 นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ ปี 18 หน้าหล่อหน้าเปลี่ยนโฉมแล้ว หน้ามันจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับ สังเกตชุดกันชนนะครับ คันนี้กันชนมีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็มันจะมีเส้นตรงนี้นะ เดินลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้มาจากศูนย์เลยนะครับ ผลิตมาอย่างนี้เลย กระจังหน้าดำตัดโครเมียมนะครับ เป็นสี gloss black นะครับ หลอดไฟเป็น multi นะครับ multifunction นะครับ พร้อมโลโก้ Hilux นะครับ ชุดกันชนแนบสนิทสีเดิมนะครับ ดูได้เลย สีเดิมนะครับ มาพร้อมล้อแม็กลายใหม่ 6 ก้านนะครับ พร้อมยาง Ecopia นะครับ ยางหนึบๆดีๆนะครับ ของค่าย Bridgestone นั่นเองนะครับ นี่ดูนะครับ เป็นรถมี Carryboy พร้อมใช้งานนะครับอเนกประสงค์มากนะ มีบันไดด้านข้างด้วย คันนี้เป็นตัว Prerunner นะครับผมราคา 539 เองนะครับ นี่นะ cab เปิดได้ Prerunner นะครับ มี Carryboy พร้อมใช้งานให้เลยนะครับ เอาไปแบบขนของขายของตลาดนัด หรือว่าจะวิ่งใช้งานตามต่างจังหวัด แบบที่มีต้องขนของไว้หลังรถไม่ต้องกลัวเปียกได้เลยนะครับ และที่สำคัญคือกระจกแท้โตโยต้าทุกบานนะครับ รถบริษัทเรานะ นี่นะ ผมบอกเลยว่าของแท้นะครับ สวยๆนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วนะนี่ ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าแบบมีลวดลายนะครับ มีลวดลายสวยๆ ตัวเบาะไม่มีขีดขาดเลย ตัวรถปรับสภาพเรียบร้อยนะครับนี่กระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับเป็นสีดำ gloss black นะครับ ครบสูตรเลยพวงมาลัย multifunction นะครับ multifunction ฝั่งซ้ายก็ปรับเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะ นี่นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ 2.4e ปี 18 หล่อๆ คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หน้าจอก็บลูทูธ USB อะไรได้หมดเลย ตัวแอร์เป็นออโต้นะครับ เอ้ย แอร์เป็น manual นะ ขออภัยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวแอร์เป็น manual ด้านล่างมี power outlet นะครับ รถเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เกียร์ 6 สปีดนะครับ ใช้งานง่ายนะขับได้ทุกเพศทุกวัยเลย มีโหมด Eco Mode และ Power Mode แล้วก็ ที่เท้าแขนก็เป็นผ้านะครับ ตัวเบาะตรงนี้ถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นหนังก็ได้นะ บริษัทจัดให้ได้หมดนะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ถูกกว่าที่อื่นข้างนอกแน่นอนผมบอกเลยนะครับ สำหรับ Smart Cab ตัวสูงนะครับ ปี 18 คันนี้นะครับ ราคา 539 นะครับ ซอกประตูเดิมซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ตัวรถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้หมดเลย ผมบอกเลยนะครับ ซื้อรถกับเราสบายใจอยากรู้อะไรจัดให้ได้หมดนะครับ รถสวยๆนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่า จะเป็นของค่ายโตโยต้านะครับ หรือจะเป็นของค่ายอีซูซุนะครับ เราก็มีนะครับ คันด้านซ้ายนะครับ ก็เป็น Isuzu D-Max 1.9Z นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้4ประตูจัดทรงเรียบร้อยนะครับ คันนี้ก็เจ้าของเดิมน่าจะไปทำเป็นชุด strut ปรับเกลียวมานะใต้ล่างนะครับ เพราะว่าผมเหมือนมองเห็นอยู่นะครับเนี่ย นะครับ ก็จะมีการปรับเซตช่วงล่างมาให้หนึบขึ้นนะครับ ใช้งานดีขึ้นนะครับ ตัวรถเครื่องยนต์เดิมเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับ 1.9 เกียร์ออโต้นะครับ นี่เบาะเป็นหนังนะครับ เป็น 1.9Z นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคาเบาๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ก็ 500,000 500,000 นิดๆนะครับ 500,000 นิดๆนะครับ เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายนะครับ isuzudmax สีเทาดำนะครับ 1.9Z เป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีด้วยนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยนะครับ เป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีก็จะมีโลโก้แบบนี้นะ เป็นเครื่อง 1.9 ก็คือดีอย่างคือประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งทางไกลได้ทางใกล้สบาย เพราะว่าประหยัดนะครับ น้ำมันน้อยกินน้อยนะครับ เสียภาษีรายปีถูกนะครับ ภาษีเขาเก็บตามที่นั่งกับขนาดเครื่องยนต์ขนาด CC นะครับ ก็ถูกมากเลยนะครับสำหรับเครื่อง 1.9 นะครับ หรือจะเป็นสุดหล่อคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ตกเทรนด์เลย ผมมาทำงานในปีหนึ่งนะ ขายได้ตลอดขายดีมากนะครับสำหรับ Isuzu D-Max Stealth นะครับ 1.9Z เกียร์ manual ปี 2019 นะครับ คันนี้เป็นสีขาวมุกเลยนะครับหล่อๆนะครับ ใครสนใจนะติดต่อได้เลยตามเบอร์นะครับ 062-640-7776 นะครับ เดือนที่แล้วผมขายตัวนี้ไปประมาณ 2-3 คันได้มั้งครับ เพราะว่าลูกค้าชอบนะ หลงไหลในตัว Stealth นะครับ เพราะว่าของเขามันจะมี limited หลายอย่างนะครับ หลังคาอะไรเป็นสีดำนะครับ มี sound light surround ด้านบนนะครับ แล้วตัวเบาะนะครับปกติเป็นเบาะผ้านะ ตัว Stealth นะครับ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อน ถ้าไม่ใช่ตัวที่เป็น Z Prestige นะครับ จะเป็นเบาะผ้าหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็น 1.9Z นะครับ ธรรมดาแต่เป็น Stealth นั่นเอง แต่เจ้าของเดิมนะครับนำเบาะไปทำมาเนาะ เป็นสีดำตัดด้ายแดงนะครับ สวยๆเลย ใครซื้อคันนี้ไปก็ไม่ต้องทำใหม่ละนะครับ ได้เบาะหนังใช้งานง่ายดูแลง่ายไปเลยนะครับ นี่คันนี้พวงมาลัยก็multifunction นะครับ แอร์ manual หน้าจอ สามารถบลูทูธ USB อะไรได้หมดเลย CD DVD นะครับ ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานง่ายเลยอัตราต่อเกียร์ชิดมากนะครับ นี่แผงประตูอะไรต่างๆนะครับ เดิมหมดทุกจุดนะครับ ตัวรถนะครับ ผมบอกเลยเนี่ย รถสวยๆ กระจกแท้ๆนะครับเวลาดูรถนะเดินไปดูได้เลย เดินเช็คกระจกรอบคันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้เปลี่ยนมาไหมนะครับถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนคันได้เลยนะครับ แต่รถของเรานะครับการันตีทุกคันนะครับ คันไหนบอกว่าแท้ว่าเดิมก็คือเดิมจัดๆเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Revo นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี Daytime Running Light อะไรให้นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถพร้อมใช้นะคันนี้เจ้าของเดิมแต่งมานิดหน่อยนะ มีล้อแม็กนะครับ ขอบ 18 นะครับ รัดด้วยยาง Dunlop มีบันไดด้านข้างนะครับ เป็นแม็กสีทองไหม้นั่นเองนะครับ ติดฟิล์มนะครับ หน้า 40 ข้างๆ น่าจะ 60 นะครับ มืดตื้อๆเลยนะครับ นี่นะ มี roll bar มาให้นะครับ มี roll bar มาให้เป็นสแตนเลสนะครับ ของค่ายไหนสักค่ายหนึ่งเนี่ยนะฮะ ก็เป็นรถพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ เป็น 2.4e นะครับรู้สึกจะเป็น e พัทนะครับ ตัวนี้นะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็โลโก้ทุกจุดอยู่ครบเลยนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ กับเครื่องยนต์ 2.4 ก็เพียงพอแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยด้วยนะครับ ไมล์เพียง 76,351 กิโลนะครับ ไมล์น้อยมากๆนะ นี่นะครับ ตัวเบาะนะครับสะอาดนะครับ เป็นเบาะผ้าแบบมีลวดลายนะครับ ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่หารถไว้ใช้งานและขับรถเกียร์ กระปุกไม่ค่อยได้นะ เพราะว่า บางทีผู้ใช้รถอาจจะมีอายุ ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ไม่ค่อยสะดวกขับรถเหยียบคลัตช์อะไรนะ ก็ดูเป็นเกียร์ออโต้ไปนะครับ สมัยนี้เกียร์ออโต้ดูแลง่ายนะครับสำหรับรถกระบะ นะครับ เพราะว่าเกียร์นะลูกใหญ่นะครับ แล้วก็ คือเขารับน้ำหนักได้เยอะนะครับ มันยังไงเนี่ยผมจะบอกว่ายังไง คือยุคสมัยหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ารถออโต้ไม่ดีธรรมดาไม่ดีก็คือดีนะครับ คือแล้วแต่ลักษณะของคนใช้แล้วกันนะครับ ว่าเราสะดวกใช้งานแบบไหนนะครับ เพราะบางทีเดี๋ยวนี้ โหผมเห็นเยอะเลยจอดคาคอสะพานแล้วไปไม่ได้ นะครับยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจออกรถมือสองนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนะครับ ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ